วิธีการซักเสื้อผ้าลดโลกร้อน ลดการใช้พลังงานหรือลดคาร์บอนฟุตปรินท์จากการซักผ้า วิธีการใช้เครื่องอบผ้าลดคาร์บอนฟุตปรินท์ คาร์บอนฟุตปรินท์ส่วนมากมาจากเครื่องอบผ้า โดยทั่วไปจะใช้คาร์บอนมากกว่าการสร้างความร้อน ดังนั้น การใช้ราวตากผ้าจะช่วยลดการเกิดคาร์บอนฟุตปรินท์มากกว่าการใช้เครื่องอบผ้า แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องอบผ้าก็ควรอบผ้าในปริมาณมาก วิธีการซักผ้าแบบรักโลก หนึ่ง ควรใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องมากกว่าน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น สอง ควรเลือกผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและย่อยสลายง่าย สาม หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องอบผ้า การใช้เครื่องอบผ้าทำให้เกิดคาร์บอนฟุตปรินท์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ซักผ้าแบบเต็มกำลังโหลด เป็นการลดจำนวนครั้งในการซักผ้าทีละน้อยชิ้นโดยไม่จำเป็น ซักผ้าด้วยมือ วิธีนี้จะช่วยถนอมเสื้อผ้าและเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ได้เกือบครึ่งตัน ซื้อเสื้อผ้าให้น้อยลง การซื้อเสื้อผ้าให้น้อยลงและเน้นย้ำถึงคุณภาพความทนทานจะมีผลกระทบที่ดีขึ้นต่อการหลุดร่วงของไมโครไฟเบอร์และการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซื้อผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ผงซักฟอกแบบดั้งเดิมมักมีสารเคมีอันตรายซึ่งก่อให้เกิดมลพิษต่อระบบนิเวศ สอง สารเคมีในผงซักฟอกอาจทิ้งสารตกค้างบนเสื้อผ้า ทำให้เกิดอาการแพ้ สาม ผงซักฟอกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้า สี่ การผลิตและขนส่งผงซักฟอกทั่วไปมักใช้พลังงานและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปริมาณมาก ผงซักฟอกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะใช้พลังงานน้อยกว่าและปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์น้อยลง ขอบคุณค่ะ